สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้อมูเลตนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ รุ่นเสือกลับออกวัดลวกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผมเดี๋ยววันนี้เป็นยังไงไปดูกันครับ ครับสำหรับการพิจารณาเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รุ่นเสือกลับออกวัดลวกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หยิบกล้องขึ้นมานะครับผมจดจำใบหน้าหลวงพ่อให้ชัดเจนนะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ ดูสภาพพื้นผิวเหรียญตัวยันคมชัดเป็นแท่งนะครับ แล้วก็เป็นสันไม่มีตื้นไม่มีเบลอนะครับ สภาพพื้นผิวเหรียญนะครับ ตัววัดกาหลงทุกท่านเห็นไหมวัดกาหลงนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ผมพื้นผิวเหรียญเรียบตึง ไม่มีตื้นไม่มีเบลอนะครับ ผมกลับมาที่ด้านหลังนะครับ ผมหูเหรียญหูเหรียญเป็นรูเจาะธรรมชาตินะครับ ปิ้นๆแบบธรรมชาติไม่ได้มีผ่านการตกแต่งนะครับ ผมตัวยันคมชัด พื้นผิวเหรียญคมชัดแบบนี้นะตัวแบบนี้เลยนะ พื้นผิวเหรียญคมชัดแบบนี้แล้วด้านข้างนะครับ มีรอยปิ้น แบบธรรมชาตินะครับ ที่ออกมาเป็นธรรมชาติเป็นผิวมะละมะละแบบนี้นะครับ มีรอยปิ้น มีรอยปิ้น นะแบบนี้เลยนะครับผม เป็นปิ้นปิ้นแบบธรรมชาตินะครับ แล้วจุดสำคัญของเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือกลับนะครับ ตัวตัดมาดูกันที่ตัวตัดจะเป็นแบบมะละผิวมะละมะละแบบนี้นะครับ นี่ ผิวมะละมะละแบบนี้นะครับผม ทุกท่านจะสังเกตได้นะครับ ว่าเป็นผิวมะละแบบนี้แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจุดตายดูยังไงนะครับผมในส่วนตัวของผมแล้วนะครับ เมื่อหยิบเหรียญขึ้นมานะครับ หันมาที่สองนาฬิกาบ่ายสองโมงนะครับ แล้วก็หันขวาเข้าตัวเองนะครับผม มาดูในจุดตรงนี้นะครับผมมีบ้างบ้างแบบนี้นะครับ มีบ้างบ้างแบบนี้ สำหรับตัวผมแล้วนะครับ แท้เลยนะครับ มีบ้างบ้างใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ตรงส่วนบริเวณสองนาฬิกานะครับ บ่ายสองโมงนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือกลับนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับรบกวนกดติดตามกดหัวใจให้ทางผมหน่อยนะครับ ผมสำหรับเต้มูล FC วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ